ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปี สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยังคงแน่วแน่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตนานับประการที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ ทั้งความขัดแย้งทางการเมือง การเปลี่ยนแปลงของกฎหมาย รวมถึงอุปสรรคต่างๆที่ถาโถม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยังคงมุ่งมั่น ยืนหยัดและยึดหลักกฎหมาย ฝ่าฟันสถานการณ์ต่างๆ เพื่อจัดการเลือกตั้งทุกระดับให้เป็นไปโดยสุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย อีกทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และกำกับดูแลพรรคการเมืองให้มีความเข้มแข็ง ให้สมกับการเป็นองค์กรจัดการเลือกตั้งมืออาชีพ โดยในรอบปีที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดำเนินการจัดการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล จำนวน ห้าพันสามร้อย แห่ง การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่าง จำนวน สี่ แห่ง การเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร และการเลือกตั้งเมืองพัทยา สำเร็จลุล่วงด้วยดี ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขับเคลื่อนภารกิจจัดการเลือกตั้งได้อย่างมีมาตรฐานการจัดการเลือกตั้ง เป็นที่ยอมรับจากทุกภาคส่วน โดยกำหนดแนวทางการดำเนินการออกเป็นสี่ส่วนดังนี้ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้ง การจัดการเลือกตั้งที่ประสบความสำเร็จนั้น ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ ภาคีเครือข่าย หน่วยงานสนับสนุน รวมถึงภาคประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เสริมศักยภาพภาคีเครือข่ายในกระบวนการเลือกตั้ง โดยอบรมวิทยากรจังหวัด และวิทยากรอำเภอ อบรมหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ การเสวนากับเครือข่าย นอกจากนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้แต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด เพื่อเป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานในการตรวจสอบการกระทำความผิดที่จะเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม หรือเป็นไปโดยมิชอบด้วยกฎหมาย อีกทั้งยังได้นำนวัตกรรมมาเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการจัดการเลือกตั้ง เช่น แอปพลิเคชัน Smart Vote ตาสับปะรด Civic Education และให้บริการสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเข้าถึงข่าวสารได้ง่ายขึ้น รวมถึงการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ออกมาใช้สิทธิ์ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ อาทิ วิทยุ โทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ และกิจกรรมรณรงค์ เพิ่มช่องทางการแจ้งเหตุมิอาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งการดำเนินการเหล่านี้เป็นการลดภาระของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทำให้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง เสมอภาคและเป็นธรรม สอง การดำเนินการจัดการเลือกตั้ง กระบวนการจัดการเลือกตั้งตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งประกาศผล สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะการปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยและถิ่นทุรกันดาร จึงต้องทำงานด้วยความบากบั่น มุ่งมั่น ยากลำบาก เพราะหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้ง ไม่มีแต่เพียงการดำเนินการในวันเลือกตั้งเท่านั้น ยังต้องมีการปฏิบัติงานอื่นๆ อาทิ การเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์แต่ละบริบทของพื้นที่ การรับวัสดุอุปกรณ์ การนับคะแนน ตลอดจนการพิมพ์และการเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งอีกด้วย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงขยายเป็นวงกว้าง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จึงได้กำหนดมาตรการป้องกัน เพื่อให้ทุกคนในกระบวนการจัดการเลือกตั้งมีความปลอดภัย ทั้งในเรื่องการกำหนดพื้นที่ต่อคน การเว้นระยะห่างระหว่างกัน การกำหนดจุดคัดกรอง การจัดเตรียมแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อและทำความสะอาด โดยนำมาตรการเหล่านี้มาใช้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การรับสมัครเลือกตั้ง การอบรมเจ้าพนักงานดำเนินการเลือกตั้ง การรับมอบวัสดุอุปกรณ์ การจัดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้ง การลงคะแนนเลือกตั้ง การนับคะแนน และการส่งหีบบัตรและอุปกรณ์การเลือกตั้งเป็นต้น เพื่อสร้างความมั่นใจและสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งและผู้ปฏิบัติงาน สาม การควบคุมการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริต ภายหลังการจัดให้มีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว ภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องดำเนินการต่อไปจนกระทั่งประกาศผลเลือกตั้งได้ด้วยความสุจริต คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงต้องดำเนินการภารกิจอำนวยความยุติธรรมให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ด้วยการแสวงหาพยานหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมือง การจัดทำสำนวนการสืบสวนไต่สวน การวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาหรือข้อโต้แย้ง เพื่อพิจารณาสำนวนการสืบสวนหรือไต่สวน ไปจนถึงการดำเนินคดีในศาล เพื่อคงไว้ซึ่งประโยชน์แห่งความยุติธรรม และเป็นตะแกรงคัดกรองคนดีเข้ามาปกครองบ้านเมือง ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมา คณะกรรมการการเลือกตั้งดำเนินการพิจารณาเรื่องร้องคัดค้านจำนวน สองพันเจ็ดสิบเก้า เรื่อง โดยมีผลการพิจารณาแบ่งออกเป็น เพิกถอนสิทธิสมัคร ห้าสิบสาม สำนวน เลือกตั้งใหม่ สิบสี่ สำนวน และสั่งระงับสิทธิสมัคร สามสิบสี่ สำนวน สี่ การดำเนินงานด้านอื่นๆ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาบูรณาการจัดการข้อมูล เพื่อพัฒนามาตรฐานการจัดเก็บข้อมูล การปฏิบัติงานของทุกส่วนงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ลดความซ้ำซ้อน รวมทั้งมีการรักษาความปลอดภัย ซึ่งจะนำไปสู่การจัดทำระบบร่วมในการตัดสินใจภายในองค์กรต่อไป ขับเคลื่อนภารกิจการจัดการเลือกตั้งให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยการสร้างและขยายเครือข่ายความร่วมมือกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูงาน การประชุมหารือ รวมถึงการร่วมสังเกตการณ์ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้และนำมาปรับใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของประเทศไทย โดยในรอบปีที่ผ่านมาได้เข้าร่วมการประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสอง และร่วมสังเกตการณ์การเลือกตั้งประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลี สมัยที่ ยี่สิบ ผ่านระบบประชุมทางไกล นอกจากนี้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองที่เข้มแข็ง จึงดำเนินการนิเทศพรรคการเมืองไปแล้ว รวมจำนวน หกสิบ พรรคการเมือง รวมถึงการตรวจติดตามการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมือง สาขาพรรคการเมือง และตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดทั่วประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเชื่อมั่นว่า ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ความวิริยะอุตสาหะของบุคลากรของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเลือกตั้ง จะสามารถขับเคลื่อนภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้สำเร็จลุล่วงได้ สมกับที่ประชาชนตั้งความคาดหวังเอาไว้ จึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และไม่ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ใดก็ตาม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยังคงเชื่อมั่นเสมอว่าเสียงของประชาชนเป็นพลังที่สำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงภาคภูมิใจที่ได้เป็นองค์กรหลักในการทำหน้าที่จัดการเลือกตั้ง ที่เปรียบเสมือนประตูสู่ทางออกของวิกฤตทางการเมือง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศไทยสืบไป